สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝ้ายนะคะกับรายการ OTOP ไทย 365 วันค่ะวันนี้ฝ้ายจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยในระดับ 5 ดาวของจังหวัดเพชรบุรีนี่เลยค่ะเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะแต่ว่าของเรานี้จะทำมาจากอะไรนั้นต้องตามฝ้ายมาค่ะ ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณป้านิดนึงดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ของเราในสหกรณ์ของเราเนี่ยทำมาจากป่านศรนารายณ์นี้หมดเลยเหรอคะ
หมดเลยค่ะทั้งหมด
มีอะไรบ้างคะคุณป้า
ก็มีหมวกมีกระเป๋ามีรองเท้ามีเข็มขัด
แล้วโครงการนี้เริ่มได้ยังไงคะคุณป้า
ก็เริ่มที่พระเจ้าอยู่หัวท่านมาพระราชทานที่ดินให้กับ ชาวบ้านในพื้นที่หุบกระพงนะคะแล้วก็มาตั้งเป็นสหกรณ์สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงแนะนำอาชีพนี้ให้กับหมู่บ้านเรามาตั้งแต่พ.ศ. 2515 เลยค่ะ สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยมี 457 ราย
มีสมาชิกเยอะอย่างนี้แล้วแต่ละคนแบ่งหน้าที่กันยังไงคะคุณ
คือกลุ่มหนึ่งก็จะขูดเส้นใยนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะรับเส้นใยไปถักพอถักเสร็จเขาก็จะมาจำหน่ายให้กับสหกรณ์สหกรณ์ก็รับซื้อนะคะรับซื้อแล้วก็สหกรณ์ก็จะขายเส้นเปีย นี้ให้กับคนที่ทำผลิตภัณฑ์ นะคะเขาก็จะไปทำเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
แล้วอย่างคนที่เขาทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ยปกติเขาทำอาชีพอะไรคะป้า
ก็เขาจะทำการเกษตรค่ะปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคอะไรพวกนี้ค่ะพอเสร็จจากภารกิจช่วงกลางวันนะคะพอกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเอาป่านเนี่ยไปถักเป็นเปีย ค่ะก็เป็นอาชีพเสริมได้ดี
อาชีพเสริมได้ดีแสดงว่ารายได้ต้องโอเค
ค่ะ รายได้ดีค่ะ
กว่าจะออกมาเป็นของใช้หรือว่าของประดับสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะมันยากลำบากมีความละเอียดอ่อนแต่ว่าคนที่นี่ค่ะก็ยังคงมีรอยยิ้มให้เราได้เห็นกันต้องผ่านการฝึกฝนต้องมีฝีมือแล้วก็ต้องมีความเอาใจใส่ขยันขันแข็งนะคะและนั่นเป็นคำตอบว่าทำไมสินค้าที่ทำมาจากมือนั้นจึงมีคุณค่าต่อฝ้ายมากเหลือเกินค่ะ คุณป้าคะความเข้มแข็งของสหกรณ์เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
ก็อยู่ที่รวมกันซื้อรวมกันขายรวมกันผลิตด้วยอะค่ะ
อย่างนี้แล้ว แรงงานแรงฝีมือของเราเนี่ยได้ใครมาช่วยฝึกสอนคะ
ก็เราได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะแล้วก็สถาบันต่างๆมาออกแบบให้การย้อมสีการทำผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สวยแล้วเราขายที่ไหนบ้างคะคุณป้า
ก็เราส่งที่ร้านจิตรลดานะคะแล้วก็ขายทั่วๆไปที่กรุงเทพไม่ว่าเชียงใหม่เกาะสมุยภูเก็ต แล้วก็มาเลเซียเราก็ส่งอยู่ค่ะ
โกอินเตอร์ซะด้วยไอ้อย่างนี้ถ้าสมมติว่าหนูมีฝีมือ ในเรื่องของการออกแบบหรืออะไรแบบนี้หนูสามารถแบบมาขอคุณป้าไปทำของตัวเองได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะก็สั่งซื้อได้ที่สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดนะคะ
ค่ะ หรือว่าเว็บไซต์มีไหมคะ
มีค่ะหุบกระพง .com ค่ะ
โอเคค่ะคุณป้าค่ะ
ผมคิดว่าฝีมือและความประณีตของคนไทย ทำให้สินค้ามีคุณภาพมีมาตรฐาน และถ้าได้รับการส่งเสริมเพื่อให้ดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ผมว่ามาตรฐานสินค้า OTOP ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ก่อนจะเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆนะคะเจ้าสิ่งนี้เป็นเพียงต้นไม้ต้นเล็กๆเท่านั้นเองค่ะและด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะจึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆให้เราได้สวมใส่กันวันนี้Faiต้องขอขอบคุณต้นไม้ต้นเล็กๆเหล่านี้นะคะแล้วก็รวมถึงขอบคุณพี่ๆสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงและที่สำคัญที่สุดค่ะต้องขอขอบคุณพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมากๆเลยนะคะที่ทำให้ชาวบ้านที่นี่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มค่ะวันนี้หมดเวลาของฝ้ายและรายการ OTOP ไทย 365 วันแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าละกันนะคะสวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มสตรีศิลปาชีพป่านศรนารายณ์สหกรณ์หุบกระพง ติดต่อคุณสำเนาเกาะเกตโทรศัพท์ 0861604549